สสสวัสดีประชาชนคนไทยทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเรา Reindeer วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่องยิปมันหรือยิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิบตาภาคที่หนึ่งซึ่งยิปมันเนี่ยได้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับโดยในเรื่องเนี่ยจะอยู่ในยุคที่กังฟูกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ตัดฉากมาที่ครอบครัวหนึ่งกำลังกินข้าวกันอยู่ คนเนี้ยเป็นพระเอกของเรื่องแต่ผมขอเรียกว่าอาจารย์ยิปนะครับ ในระหว่างที่กินข้าว อาจารย์เลี้ยว ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มาเปิดสำนักกังฟูใหม่ในฝอซานได้มาขอท้าประลองกับอาจารย์ยิป หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ประลองกันแบบลับๆภายในบ้าน โดยที่อาจารย์ยิปเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ โดน
โอ้โห ฮะ
ขอบคุณที่เอามือให้นะ
โอ้ยใครออมให้ใคร
แต่ขณะประลองได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งบังเอิญขึ้นมาเก็บว่าวและได้เห็นการประลองทั้งหมดและปล่อยข่าว จนข่าวได้แพร่ไปถึงหูอาจารย์เลี้ยวทำให้อาจารย์เลี้ยวโกรธมาก และดิ่งตรงไปที่ร้านน้ำชาที่เด็กคนนี้อยู่เพื่อจะเอาเรื่อง พอมาถึงที่ร้านนะครับ ก็เกือบที่จะมีเรื่อง แต่โชคดีที่เฒ่าแก่หลินเจ้าของร้านน้ำชา แล้วก็เป็นพี่ชายของเด็กคนนี้ ได้เข้ามาห้ามไว้ได้ทัน แต่เด็กคนนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะพูด และท้าให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปถามความจริงจากอาจารย์ยิป เพราะขณะนี้อาจารย์ยิปได้มาคุยธุรกิจกับพี่ฉวนอยู่ที่ร้านนี้ด้วย ซึ่งได้ยินแบบนั้นทุกคนก็กรูเข้าไปหาความจริงจากอาจารย์ยิป แต่เด็กคนนี้ก็ได้หน้าแตกเพราะว่าอาจารย์ยิปสัญญากับอาจารย์เลี้ยวไว้แล้วว่าจะเก็บเรื่องการประลองเป็นความลับทำให้เด็กคนนี้โกรธทุกคนโดยเฉพาะเฒ่าแก่หลินที่ไม่ยอมช่วยตน จึงหนีออกจากบ้าน แล้วก็ตามปกตินะครับ ที่ตำรวจจะมาตอนจบและทุกคนก็แยกย้ายกัน เย็นในวันเดียวกันนั่นเอง อาจารย์ยิปกับพี่ฉวนได้มาคุยธุรกิจต่อที่บ้าน และอาจารย์ยิปก็ได้ปฏิเสธไป แต่ก็ให้เงินจำนวนหนึ่งกับพี่ฉวนมา ตัดฉากมาที่วันหนึ่ง ก็ได้มีชายกลุ่มหนึ่งที่มาจากเมืองเมืองหนึ่ง และต้องการเปิดสำนักกังฟูในฝอซาน จินซอนโถ ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่ม ได้ไล่ท้าประลองทุกสำนักเพื่อเป็นที่ประจักษ์ และสามารถเอาชนะทุกสำนักในฝอซานได้ แต่ก็ต้องพลาดท่าแพ้ให้กับอาจารย์ยิปมัน จึงทำให้อาจารย์ยิปได้รับความชื่นชอบ และถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของเมืองฝอซาน ตัดมาในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดเมืองฝอซานเป็นที่มั่น และบ้านตระกูลยิปได้ถูกยึดเป็นที่ทำการใหญ่ของกองทัพญี่ปุ่น จึงทำให้ครอบครัวอาจารย์ยิปไร้ที่อยู่และมีความเป็นอยู่ที่ลำบาก และในขณะนี้อาจารย์ยิปได้ขายสมบัติชิ้นสุดท้ายเพื่อนำเงินไปซื้อข้าว ในระหว่างนั้นก็ได้เจอกับพี่ฉวนโดยบังเอิญ พวกเขาก็ได้ทักทายและพูดคุยกันทำให้รู้ว่าพี่ฉวนกำลังเปิดโรงงานฝ้ายในเมืองฝอซาน หลายวันต่อมาเมียของอาจารย์ยิปก็ได้ล้มป่วย อาจารย์ยิปจึงต้องหางานทำและได้งานคืองานขุดถ่านหิน ในขณะที่อาจารย์ยิปกำลังทำงานอยู่ เฒ่าแก่หลินก็ได้มาเจอกับอาจารย์ยิป พวกเขาก็ได้คุยกันในเรื่องต่างๆ ทำให้เรารู้ว่าเฒ่าแก่หลินยังไม่ได้เจอกับน้องชายตัวเอง ตั้งแต่เหตุการณ์ร้านน้ำชาในวันนั้น ในช่วงที่กำลังกินข้าวอยู่ เฒ่าแก่หลินก็ได้รู้สึกว่าตนทำกล่องเหล็กหาย อาจารย์ยิปจึงถามลักษณะกล่องและช่วยออกตามหา ในขณะนั้น รถญี่ปุ่นก็ขับเข้ามาโดยมีรองนายพลและล่ามมาคัดคนเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนวรยุทธ์กับทหารญี่ปุ่น เพราะนายพลมิอุระชื่นชอบศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างมาก โดยผู้ชนะจะมีรางวัลเป็นข้าวหนึ่งถุง เถ้าแก่หลินก็ได้เสนอตัว อาจารย์ยิปเห็นดังนั้นจึงได้เข้าไปห้ามไว้ แต่เถ้าแก่หลินก็บอกว่านี่เป็นโอกาสในการแก้แค้นชาวญี่ปุ่น ตัดฉากมาที่เถ้าแก่หลินได้เดินทางมาถึงโรงฝึกของทหารญี่ปุ่น เถ้าแก่หลินได้เห็นอาจารย์เลี้ยวอัดทหารญี่ปุ่นและได้หยิบถุงข้าวที่เป็นรางวัลของการต่อสู้เดินออกมาจากสนามประลอง
อาจารย์เลี้ยว อัดพวกมันให้เละ
ในขณะนั้นนายพลมิอุระก็ได้เครื่องร้อนอยากต่อสู้ขึ้นมาบ้าง จึงสั่งให้ล่ามไปคัดคนมาต่อสู้กับตนจำนวนสามคน และหนึ่งในนั้นก็มีเถ้าแก่หลินรวมอยู่ด้วย การต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น โดยการที่นายพลมิอุระกระโดดถีบทั้งสามคนลงไปนอนกองกับพื้น แต่มีเพียงเถ้าแก่หลินคนเดียวที่ลุกขึ้นมาสู้ต่อ หลังจากลุกขึ้นมาได้ไม่นานเถ้าแก่หลินก็ต้องลงไปนอนกองกับพื้นอีกรอบ ล่ามเห็นดังนั้น จึงบอกกับนายพลมิอุระว่าพวกเขาขอยอมแพ้ ในขณะที่นายพลมิอุระกำลังเดินออกจากสนาม เถ้าแก่หลินก็ได้ฉวยโอกาสลุกขึ้นกระโจนใส่นายพลมิอุระจากด้านหลังทำให้นายพลโกรธมากและรัวหมัดใส่ แต่เถ้าแก่หลินก็ยังไม่ยอมแพ้และได้พ่นเลือดในปากใส่หน้านายพล จึงทำให้นายพลบรรจงตีนทาบหน้าอกเถ้าแก่หลินกระเด็นจนตาย วันต่อมาอาจารย์ยิปก็ได้มาทำงานและบังเอิญเจอกับกล่องเหล็กที่เถ้าแก่หลินวานให้หา อาจารย์ยิปจึงได้ตามหาเถ้าแก่หลินเพราะว่าไม่เห็นเถ้าแก่หลินมาทำงาน แต่ก็ไม่มีใครรู้อาจารย์ยิปก็เลยมาทำงานต่อ เมื่อรถทหารญี่ปุ่นมาเพื่อคัดคนอีกครั้ง อาจารย์ยิปก็ได้มาถามล่ามอีกครั้งว่าเถ้าแก่หลินไปไหน แต่ล่ามก็บ่ายเบี่ยงและไม่ได้ให้คำตอบกับอาจารย์ยิป อาจารย์ยิปจึงเสนอตัวเพื่อไปหาความจริง เมื่อมาถึงโรงฝึกอาจารย์ยิปก็เห็นอาจารย์เลี้ยวชนะการประลอง อาจารย์เลี้ยวได้ขอประลองอีกครั้ง โดยเพิ่มเป็นสามคน เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปอาจารย์เลี้ยวก็เริ่มสู้ไม่ไหวและขอยอมแพ้ ในขณะที่อาจารย์เลี้ยวเดินไปหยิบถุงข้าว ก็โดนรองนายพลยิงจนตาย อาจารย์ยิปจึงได้ตะโกนถามว่ายิงอาจารย์เลี้ยวทำไม ขณะเดียวกันนายพลมิอุระก็ได้ต่อว่าสั่งสอนรองนายพลว่าห้ามยิงอีก เพราะที่นี่คือโรงฝึกจากนั้นอาจารย์ยิปก็ขอออกไปต่อสู้ เนื่องจากได้เห็นอาจารย์เลี้ยวตาย และได้รู้ว่าเถ้าแก่หลินก็ตายด้วยฝีมือของพวกทหารญี่ปุ่น อาจารย์ยิปขอประลอง โดยการขอต่อสู้กับพวกทหารญี่ปุ่นจำนวนสิบคน และสามารถจัดการทหารญี่ปุ่นทั้งสิบคนได้ในพริบตา ทำให้นายพลมิอุระต้องการที่จะให้อาจารย์ยิปมาประลองอีกครั้งในครั้งหน้า แต่อาจารย์ยิปก็ไม่ฟัง และเดินหยิบถุงข้าวที่เปื้อนเลือดกลับไปให้ครอบครัวของอาจารย์เลี้ยวที่บ้าน ทำให้ครอบครัวของอาจารย์เลี้ยวเสียใจมาก เมื่ออาจารย์ยิปเดินออกมาจากบ้าน ล่ามก็ได้เดินเข้ามาและเตือนอาจารย์ยิปให้ระวังตัวจากพวกทหารญี่ปุ่น แต่อาจารย์ยิปก็ได้ตบหน้าและด่าว่าล่ามเป็นคนขายชาติ และเดินกลับบ้าน
ยิง
คนขายชาติ
เมื่อมาถึงบ้านก็ได้ตัดพ้อและระบายให้เมียฟังถึงเรื่องราวต่างๆ เมียอาจารย์ยิปจึงได้ให้กำลังใจและบอกว่าอาจารย์ยิปยังมีครอบครัวอยู่ ฉากต่อมาจินซอนโถที่ตอนนี้ได้ผันตัวเป็นโจรได้ดักปล้นรถบรรทุกฝ้ายของพี่ฉวน และได้มาที่โรงฝ้ายเพื่อขายสินค้ากลับ แต่พี่ฉวนก็ไม่มีตังค์ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเขาเป็นคนมีเหตุผล และให้เวลาพี่ฉวนในการหาเงิน แล้วจะมาเอาในวันหลัง แต่ขอเก็บสินค้าเอาไว้ก่อน ในระหว่างที่เจรจากันอยู่ ลูกของพี่ฉวนก็ได้วิ่งไปตามอาจารย์ยิปที่บ้าน เมื่ออาจารย์ยิปมาถึงกลุ่มโจรก็ได้กลับไปแล้ว ทุกคนในโรงฝ้ายก็ขอให้อาจารย์ยิปสอนกังฟูให้พวกเขา เพื่อที่จะได้ป้องกันตัว อาจารย์ยิปก็ตอบตกลง แล้วก็ได้เริ่มฝึกกัน ตัดมาที่กองทัพญี่ปุ่น นายพลมิอุระสั่งให้ล่ามตามหาอาจารย์ยิป ล่ามก็เลยพาซาโต้หรือว่ารองนายพลมาที่บ้านอาจารย์ยิป เมื่อมาถึงซาโต้ก็ได้เห็นเมียอาจารย์ยิปว่าหน้าตาดี จึงจะเข้าไปหา อาจารย์ยิปเห็นดังนั้น ก็เลยเข้าไปจัดการทหารญี่ปุ่นเหล่านั้น ล่ามเห็นก็ตกใจมาก ก็ได้พาอาจารย์ยิปกับครอบครัวไปซ่อนที่บ้านของตน เพราะกลัวจะได้รับอันตราย เมื่อล่ามกลับมาที่กองทัพ ล่ามก็โดนซ้อมอย่างหนัก เพราะปล่อยให้อาจารย์ยิปหนีไปได้ ตัดฉากมาที่โรงฝ้าย ตอนนี้ได้ครบตามกำหนด จินซอนโถก็มาทวงเงิน แต่คนในโรงฝ้ายไม่ให้และขัดขืน จึงเกิดการต่อสู้ขึ้น ในตอนที่คนในโรงงานฝ้ายกำลังจะแพ้ อาจารย์ยิปก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน ทำให้โจรทั้งหมดได้หนีไป และอาจารย์ยิปได้ตามน้องชายของเฒ่าแก่หลินไป และบอกข่าวว่าเฒ่าแก่หลินได้ตายแล้ว ก่อนที่อาจารย์ยิปจะเดินออกมา อาจารย์ยิปก็ได้ยื่นกล่องเหล็กที่อาจารย์ยิปพบให้กับน้องชายของเฒ่าแก่หลินไว้ เมื่อน้องชายของเฒ่าแก่หลินเห็นของในกล่อง เขาก็ร้องไห้ออกมา เพราะสิ่งที่อยู่ในกล่องคือว่าวกระดาษจากต้นเรื่อง ตัดฉากมาที่ล่ามได้วิ่งมาบอกอาจารย์ยิปว่าอย่าไปที่โรงฝ้าย เพราะตอนนี้ทหารญี่ปุ่นได้บุกไปที่โรงฝ้ายและค้นหาอาจารย์ยิป เนื่องจากได้ทราบข่าวมาจากจินซอนโถ หลังจากนั้นล่ามก็ได้วิ่งกลับไปที่โรงฝ้าย อาจารย์ยิปได้รู้ดังนั้นจึงไปดูหน้าลูกเมียเป็นครั้งสุดท้าย และได้เดินไปยังโรงฝ้ายเพื่อมอบตัว เพราะไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน ซาโต้ได้เห็นอาจารย์ยิปก็รีบเข้าไปอัดอาจารย์ยิปและจะยิงทิ้ง แต่นายพลมิอุระได้ห้ามไว้ เพราะต้องการที่จะให้อาจารย์ยิปฝึกกังฟูให้กับทหารญี่ปุ่น แต่อาจารย์ยิปก็ปฏิเสธ และต้องการที่จะประลองกับนายพลมิอุระ นายพลมิอุระจึงนำตัวอาจารย์ยิปไปขังและปล่อยคนในโรงงานฝ้าย ตัดมาในคุก นายพลมิอุระคุยกับซาโต้เรื่องที่ต้องการจะประลองกับอาจารย์ยิปเพราะไม่อยากเสียศักดิ์ศรี แต่ซาโต้ก็ได้เตือนไว้ว่าถ้าหากนายพลมิอุระแพ้ก็จะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเสียชื่อ แต่นายพลก็มั่นใจในฝีมือตัวเอง และต้องการจะให้ชาวจีนเนี่ยได้รู้ว่าวรยุทธ์ของญี่ปุ่นเหนือกว่าของชาวจีน และจากนั้นซาโต้ก็ได้มาขู่กับอาจารย์ยิปว่าถ้าหากอาจารย์ยิปเอาชนะในการประลองครั้งนี้ จะยิงอาจารย์ยิปทิ้ง ตัดฉากมาที่พี่ฉวนได้จับเมียและลูกของอาจารย์ยิปไปนอกเมืองตามคำสั่งของอาจารย์ยิป คุณนายยิปก็ขอร้องให้พี่ฉวนพาตนและลูกกลับไป เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เจอหน้าของอาจารย์ยิป พี่ฉวนจึงพาทั้งคู่กลับไปที่ลานประลอง ตัดมาที่ลานประลอง นายพลมิอุระก็ได้ประลองกับอาจารย์ยิปอย่างดุเดือด จนสุดท้ายการประลองก็ได้จบลงที่อาจารย์ยิปเป็นฝ่ายชนะ ทันใดนั้นซาโต้ก็ได้ยิงอาจารย์ยิปร่วงลงตรงพื้นต่อหน้าเมียและลูกที่เพิ่งมาถึง ทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุน และล่ามก็ได้ใช้ปืนยิงซาโต้จนตาย จากนั้นพี่ฉวนก็ได้ช่วยเหลืออาจารย์ยิปกับครอบครัว โดยการพาไปรักษาที่เมืองอื่น โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องยิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิบตาภาคที่หนึ่ง โดยเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง แปดจุดศูนย์ คะแนนเลยนะครับ สำหรับคนที่ดูจบแล้วนะครับ ก็สามารถตามไปหาหนังเต็มดูได้อีก เพราะเรื่องนี้ Reindeer คิดว่ามีฉากบู๊ที่มันมากครับ ผิดพลาดยังไงก็บอกกันได้นะ สำหรับวันนี้ Reindeer ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า